เรามาดูความรุนแรงนะครับของเหตุการณ์ภัยพิบัติอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกในสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะจะเห็นว่า ตัวอย่างนะเช่นเฮอริเคนนะฮะลอร่าถล่มเท็กซัสนะฮะอพยพกัน ห้าแสน คนเนี่ย นะฝนตกถล่มน้ำท่วมฉับพลันที่อัฟกานิสถานฆ่าไปร้อยชีวิตนะฮะระเบิดโจมตีที่ฟิลิปปินส์ดับกว่าสิบรายนะฮะและก็ตึกถล่มในอินเดีย นะมีผู้ติดอยู่ใต้ซากตึกนับร้อยนะครับและก็เกิดความแตกตื่นนะฮะทอร์นาโดถล่มที่ชายหาดอิตาลีนี่เป็นตัวอย่างนะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ ระทึกขวัญและก็รุนแรงด้วยนะฮะ และนี่นะครับก็คือประโยชน์นะครับของการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับรหัสฟ้าชะตาโลกนะครับถ้าเรามาพิจารณาดูนะทัศนสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพเชิงมุมเนี่ยระหว่างดาวเคราะห์ในขณะนี้เนี่ยเกิดการทำมุม T Square นะระหว่างดาวจันทร์ดาวอังคารและก็ดาวเสาร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นมุมมันรุนแรงเข้มข้นเลยทีเดียวให้ผลแบบ ฉมังเลยนะฮะอย่างที่เห็นกันเนี่ยนะฮะคือความรุนแรงอะไรต่างๆนะซึ่งเรื่องราวอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่แต่ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือความรุนแรงความแตกตื่นความเสียหายความสูญเสีย ดังนั้นแล้วนะครับผู้ที่ ประเมินนะแผนภูมินะประจำช่วงเวลาต่างๆอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นเล็งเห็นนะอันตรายอะไรต่างๆนะฮะที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้นะการวางแผนการเดินทางไปไหนมาไหนรวมไปถึงการนัดหมายอะไรต่างๆกับใครเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องชะลอตัวกันไปก่อนหรือว่าเลื่อนนัดกันไปก่อนเพื่อความ นะปลอดภัยให้โปร่งโล่งกว่านี้ก่อนค่อยดำเนินการต่อไปก็ยังไม่สายใช่ไหมครับ คงไม่มีใคร ที่จะอยากเดินทางนะครับแล้วก็ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะฮะเฮอริเคนใช่ไหมครับลอร่านะ ถล่มนะที่เท็กซัสกับลุยเซียนานะครับ ภูมิประจำสัปดาห์เนี่ยที่เท็กซัสเนี่ยนะครับ เนปจูนราหู foreground นะฮะแล้วก็มี จันทร์อังคารเสาร์ T-square อยู่เห็นไหมฮะจันทร์อังคารเสาร์ T-square นี่ก็เกิดขึ้นทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ดาวเคราะห์ที่ foreground เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะในแต่ละพื้นที่ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ระเบิดโจมตีที่ฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับ แผนภูมิประจำสัปดาห์ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะ จะเห็นชัดนะครับว่าอังคารมฤตยูเนี่ยนะฮะเท่ากับจุด ดี เอส ซี เห็นไหมอังคารมฤตยูนี่คือดาว explosion อยู่แล้วคือการระเบิดเห็นไหมฮะ นะในขณะที่ชุดดาว จันทร์อังคารเสาร์ก็ยังทำมุม T Square เช่นกันเห็นไหมครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นน้ำท่วมนะที่อัฟกานิสถานนะฆ่าไปร้อยชีวิตเลยนะครับก็รุนแรงมากทีเดียวนะฮะ ที่อัฟกานิสถานนั้นนะแผนภูมิประจำสัปดาห์นะครับก็เนปจูน foreground กลุ่มจุด ดี เอส ซี นะฮะในขณะที่ จันทร์เสาร์อังคารก็ยัง T Square นะเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ถัดมานะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีตึกถล่มนะฮะที่อินเดียนะครับ แผนภูมิประจำสัปดาห์ณสถานที่นั้นเนี่ยนะครับก็มีเนปจูนปรากฏตัวในตำแหน่ง foreground เช่นเดียวกันอีกแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ จันทร์เสาร์อังคารเนี่ย ก็ทำมุม T Square นะเช่นเดิม แล้วก็มาดูตัวอย่างนะฮะอันสุดท้ายแล้วกันนะครับหนีกระเจิงนะฮะก็คืออยู่ๆเดี๋ยวมีพายุ นะครับ ทอร์นาโดนะฮะ พัดมาที่ชายหาดอิตาลีนะครับ นักท่องเที่ยวที่นั่งอาบแดดกันอยู่นะฮะหนีกันกระเจิงนะครับมีบาดเจ็บอะไรกันด้วยนะฮะนี่อันนี้ ดาวที่ทำมุม T Square foreground เลยเห็นไหมฮะ จันทร์อังคารเสาร์ foreground ดังนั้นคุณผู้ชมที่สนใจทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าระยะนี้นั้นเนี่ยก็ควรระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นหน่อยนะครับช่วงที่ดาวทำมุมแรงๆอย่างนี้นะฮะก็ไม่ควรจะเดินทาง นะไปไหนมาไหนนะฮะแบบเสี่ยงภัยอันตรายมากนักนะฮะรอให้ผ่านนะพ้นช่วง มุมแรงๆนี้ไปก่อนนะก็ค่อยไปไหนก็ได้นะครับ ก็นำมาฝากนะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านรวมทั้งผู้ที่สนใจนะครับและผู้ที่ติดตามรหัสฟ้าชะตาโลกมาโดยตลอดนะครับ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีกับทุกท่านนะครับ Astro Amulets